สวัสดีครับ พบกับเราช่องเดี่ยวเกษตรเงินล้านนะครับ วันนี้ขอพูดภาษากลางนะครับ เพื่อ ให้คนที่สนใจทำเกษตรได้ฟังได้ทุกคนนะครับ เพราะบางคนอาจจะฟังภาษา อีสานไม่ค่อยเข้าใจ ก็ใช้ภาษากลาง วันนี้จะพามาชมสวนฟักทองนะครับ ฟักทองที่เราปลูกจะเป็นพันธุ์ใหญ่ คือภาษาคนปลูกฟักทองเขาจะเรียกฟักทองพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กนะครับ ส่วนพันธุ์เล็กก็อายุเก็บเกี่ยว เจ็ดสิบ วัน หรือ หกสิบห้า วัน พันธุ์ใหญ่ก็ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน ฟักทองพันธุ์ใหญ่หรือฟักทองดำก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ หลากหลายพันธุ์ ของเราจะปลูกพันธุ์ของเจียไตก็คือพันธุ์ทองอำไพสี่สองหก พันธุ์ทองอำไพสี่สองหก เป็นฟักทองเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่แล้วก็กินปุ๋ยเยอะ กินปุ๋ยเยอะ ถ้าปุ๋ยไม่เพียงพอลูกเขาก็จะไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราปลูกฟักทองพันธุ์ใหญ่แล้ว เราปลูกลงไปเนี่ยให้ปุ๋ยไม่เพียงพอจะได้ลูกใหญ่มันไม่ใช่นะครับ คือปุ๋ยต้องเพียงพอน้ำต้องเพียงพอ ช่วงนี้อายุฟักทอง จะเข้าช่วง กำลังผสมดอกนะครับ ดอกก็จะเริ่มบาน ดอกเริ่มบานปะปลายแล้ว จะพามาดูดอกฟักทองนะครับ อันนี้คือหนึ่งเถานะครับเนี่ย การปลูกร่องเนี่ยระยะ ระยะร่องแปลงนี้ ก็ไม่มาตรฐานเท่าไหร่ก็คือสี่เมตรแปดสิบไม่ถึงห้าเมตร แต่ ฟักทองใหญ่เนี่ยข้อเสียของเขาเลยคือเถาเขาเดินไกล ถ้ามันสมบูรณ์มากๆนี่มันจะชนกันหมดนี่ครับ จะเข้าไปผสมดอกยาก แต่ก็ยังเข้าได้อยู่ นี่นะครับ เราจะมาดูดอกฟักทอง อันนี้คือดอกฟักทองนะครับ นี่ดอกที่จะบานนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดอกตัวเมีย นี่ครับ เราก็จะส่องไฟผสมนะครับ อันนี้คือลักษณะก้านใบของฟักทองเห็นไหมครับ จะมีลูกฟักทองวางอยู่ข้างใน นี่ครับ ลูกฟักทองวางอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย อ่า พอเราผสมเสร็จ ช่วงผสมเนี่ย เราจะให้น้ำอย่างเดียวนะครับ เราไม่ให้ปุ๋ย พอเราผสมเสร็จปุ๊บ เราก็จะค่อยอัดปุ๋ยอีกทีนึง ฟักทองก็จะเริ่ม เริ่มขึ้นทรงนะครับ ถ้าขาดน้ำขาดปุ๋ยเนี่ย ทรงอาจจะบิดจะเบี้ยว ช่วงนาทีทองเลยก็คือหลังผสมเนี่ย เราต้องให้น้ำอย่างเพียงพอครับ ฟักทองไม่ใช่พืช ที่กินน้ำน้อยนะ กินน้ำเยอะครับ เนี่ยลักษณะความสมบูรณ์เนี่ย ถ้าเราอยากได้ลูกใหญ่ๆ ลูกละสิบกิโล สิบสี่ สิบห้ากิโลอ่ะ หรือว่า อาจจะสัก แปดเก้า กิโล โดยที่ช่วงทำยากๆนะ อาจจะขึ้นลูกยากเนี่ย ใบต้องได้ประมาณนี้ครับ ใบฟักทองต้องใหญ่เขียวเข้มหนานะครับ ฟักทองเป็นพืชที่กินอาหารเยอะ เพราะฉะนั้นปุ๋ยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่กับ ปุ๋ยเคมีก็ต้องให้ไปอย่างเพียงพอครับ ไม่งั้นลูกเขาจะไม่ขึ้นไซครับ แปลงนี้ก็ สี่ไร่ครับทั้งหมด ที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือ ไร่ละสามตันนะครับ สี่ไร่ก็สิบสองตัน ขั้นต่ำนะครับสิบสองตัน ถ้าลูกใหญ่มากๆก็อาจจะได้ถึงสิบสี่ สิบห้าตันนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หัวทั้งหมดนี้ราคาฟักทองในตลาดเลยต่ำๆก็อยู่ที่ หกเจ็ด บาทครับ แต่ถ้าช่วงราคาดีก็ ก็จะได้ราคาที่สิบบาท เราตั้งเป้าไว้แปลงนี้คือขั้นต่ำคือไร่ละ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ในระยะเวลาสามสิบ สาม ไม่ใช่ สามเดือน เกษตรกรที่ปลูกฟักทองประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ ก็จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อันนี้ทำได้นะครับ เป็นตัวเลขจริงเลย ไม่ใช่ว่ามโนพูดไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้ลักษณะริมขอบเราจะจะเห็นเถา ลักษณะก็จะมีแขนงก้างปลาวิ่งออกมาอย่างนี้ครับ นี่เป็นแขนงก้างปลา อันนี้คือเถาหลักของเขา เถาหลักก็จะติดลูกนะครับ ประมาณข้อที่สิบสี่ขึ้นมาเราก็ไล่ดูเนี่ยครับ ข้อที่สิบสี่นี่คือลูกฟักทอง อันนี้ข้อที่สิบสี่ของอีกเถาฝั่งหนึ่งมันก็จะวิ่งมาชนกันอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ลูกจะชนกันอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ถามว่ามันผสมได้ไหม แบบนี้ผสมได้เหมือนเดิมครับ จะเป็นร่องคู่ที่เราปลูก อันนี้คือเรา เอาไว้เดิน ถ้าเราไม่ทำร่องคู่อย่างนี้ เราจะไม่มีที่เดินนะครับ เวลาฉีด ธาตุอาหารทางใบ หรือว่าฉีดป้องกันแมลง เพลี้ยต่างๆ เราสามารถฉีดได้หลังผสมมาช่วงเนี้ย อาจจะมีเพลี้ยอ่อน หรือว่าโรคลาน้ำค้างลาแป้งเนี่ยเราฉีดได้อยู่นะครับ ฉีดควบคุมอยู่แล้วเราก็หยุด อันนี้เป็นลักษณะดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้ที่ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เกสรมัน ตายแล้ว โดนแดด พรุ่งนี้ดอกตัวผู้ก็จะบานใหม่ อย่างเช่นดอกนี้ครับ ก็จะบานใหม่ เราก็จะเก็บดอกตัวผู้เนี่ย ไปผสม ลักษณะดอกตัวผู้ก็ เวลาเราเก็บไปเราก็จะ อย่างนี้นะ ดอกตัวผู้เราก็จะเด็ดไปอย่างนี้ครับ เด็ดเป็นก้านเป็นก้านใส่ตะกร้าไป สมมติว่าอันนี้เป็นดอกตัวเมียเนาะ เราก็จะใช้เกสรตัวผู้เนี่ย มันจะมีเกสรอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปชนกันอย่างนี้ครับ เอาไปทาทาถูถูตรงเนี้ย แป๊บเดียวติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องผสม ฟักทอง ถ้าเราไม่ผสมพวกแมลงช่วยผสมเกสรเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาได้ครับ มันมองไม่เห็นดอก ก็ดูใบครับ ฟักทองเนี่ยมัน ใบหนาใบใหญ่ แล้วดอกมันอยู่ใต้ใบ มันมองไม่เห็นครับ แมลง แทบจะมองไม่เห็น โอกาสติดลูกนี่มันจะน้อยครับ อย่างสิบลูกเนี่ยอาจจะติดอยู่สักสองลูกสามลูกเนี่ยครับ มันก็เลยต้องทำการผสมดอก ถ้าฟักทองเราทำเชิงพาณิชย์ก็จะประมาณนี้ครับ มันต้องผสมดอก ไม่งั้นเราจะได้ผลผลิตต่ำ เพราะลูกฟักทองมันจะน้อยครับ ดูใบครับ นี่คือใบฟักทอง แต่ถ้าเราส่องข้างล่างจริงๆอ่ะมันจะโป่งนะครับ ฟักทองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ยครับ มันจะมองเห็นหมดเลย เห็นลูกเห็นอะไร ลูกฟักทองที่แกะใต้ใบอ่ะผิวจะสวย นี่ครับ แต่เวลาดอกเขาบานเขาจะสีเหลือง จะมองเห็นหมดเลย เพราะว่าใบฟักทองมันสีเขียวมันจะตัดกับสีเหลืองนะครับ อันนี้คือแขนงก้างปลาที่ตัดออกนะครับ เนี่ย ในร่อง ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือดอกตัวผู้ที่บานนะครับ ดูเถาเถาใหญ่มากครับ ฟักทองแปลงนี้อายุยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ นี่ครับสมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวจะมา ถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่ช่วงที่เราผสมนะครับ อีกประมาณสัก สองสาม วันก็ จะเริ่มผสมได้เต็มที่แล้ว ดอกก็จะเยอะ แล้วก็ช่วงขึ้นลูก เราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆจนถึงช่วงเก็บนะครับ รอชมกันว่าฟักทองแปลงนี้สี่ไร่จะได้น้ำหนักผลผลิต ที่กี่ตันแล้วก็ได้ลูกขนาดที่กี่กิโลนะครับ สวัสดีครับ